วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของมายเองนะคะ อี พี นี้เรายังคง road trip กันอย่างต่อเนื่อง แต่เราจะขับจาก Canada ไปอเมริกากัน เราเริ่มเดินทางจาก Vancouver Canada ไปที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอริกอน และ Seattle รัฐ Washington จะไปที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ตอนนี้กำลังขับรถเข้า border แล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาจะถามว่าอะไรบ้าง
มันเขียนว่าอะไรอะ
เขาบอกว่าให้เตรียม document ต่างๆ จริงๆ ถ้าเขามีอะไรจะถามเพิ่ม เขาก็จะให้เราไปที่ secondary inspection นะคะ เขาจะให้กระดาษสีส้มอันนี้มา เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปหาเจ้าหน้าที่ข้างล่าง
โอเคทุกคน เมื่อกี้เพิ่งผ่านออกมาจาก immigration ตอนแรกเขาก็จะตรวจตรงป้อมเขาก็จะตรวจพาสปอร์ต ตรวจนั่นนี่ แล้วเขาก็ถามเราเว้ย คือเขาก็ถามคำถาม basic เหมือนเวลาเราผ่านตมที่สนามบินเลยทุกคน มาทำอะไร เป็นอะไรกัน เคยเข้าอเมริกามาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่แบบเคยเข้ามาแล้วหรือยังอะไรเงี้ย เราเคยเข้ามาแล้ว แต่ว่าเนตตี้ยังไม่เคย เหมือนเขาอะหา ไอ เก้าสิบสี่ เราไม่เจอ ไอ เก้าสิบสี่ คืออะไร ไอ เก้าสิบสี่ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องกรอกมาล่วงหน้า จริงอะมากรอกตรงนี้ก็ได้แต่มันจะเสียเวลานิดนึงอะทุกคน คือถ้าเกิดกรอกมาล่วงหน้าก่อนอะเราก็จ่ายเงินออนไลน์มาเลยอะมันจะไม่ต้องเสียเวลาเยอะเออเราก็เลยทำออนไลน์มาก่อนล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง อ๋อ แล้วก็ตัว ไอ เก้าสิบสี่ อะทำล่วงหน้าได้แค่ เจ็ด วันนะ ค่าผ่าน border คนละ หก ดอลหก ยู เอส ดอลลาร์นะใช่ไหมเออ
ใช่ไหมใช่ของ ซี เอ ดี
เออ ไม่ใช่ ซี เอ ดี นะ ยู เอส ดอลลาร์เราอะทำมาแล้ว แต่เหมือนเขาคงหา คิดว่าหาอันเก่าไม่เจอมั้ง เพราะเราอะเคยเข้าอเมริกามาแล้ว เขาก็เลยแบบว่าให้เราอะเข้าไปตรง secondary inspection เหมือนแบบว่าเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็พอเข้าไปแล้วก็เออรอคิวนิดนึง คือจริงๆเรามาเช้ามากอะก็คิวยังไม่เยอะนะคะ แต่เราคิดว่าถ้ามาเสาร์อาทิตย์หรือแบบเวลา rush hour ก็ไม่แน่อาจจะคนเยอะกว่านี้อาจจะรอคิวนานกว่านี้นะคะ เพราะว่าที่เราเคยดูรีวิวมาคือแบบรอเป็นชั่วโมง แต่อันนี้เรามาคือยังไม่ค่อยมีคิวนะ เออ ก็ถือว่าเร็วอยู่ แล้วก็พอเข้าไปถึงตรงตมเจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่าเออแบบมาทำอะไร คือเนตตี้มาเรียนใช่ไหม เขาก็ถามว่าแบบเออมาเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วเรียนจบเมื่อไหร่ เรียนอะไรอะไรเงี้ย เออเขาก็ถามอาชีพถามทุกคนเลย แล้วก็ถามว่าเออเราจะไปเที่ยวกี่วัน เราจะไปไหนบ้างใช่ไหม เออทำไมถึงไป
อะไรก็ไป
เธอเมื่อกี้เธอตอบว่าอะไรนะ
เมื่อกี้เขาถามว่ามีแผนจะไปไหนใน Seattle ใช่ไหมคะ แล้วเขาถามว่าเออจะทำอะไรล่ะเขาถามเราบอกว่า
เออ
you ไปทำอะไรอะไรเงี้ยก็แบบ
เออ
อ๋อพอดีอยากไป
First Starbucks ใน Seattle
First Starbucks in the world เออมันอยู่ที่ Seattle ก็เลยเอออยากไปแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยแล้วก็จะไปชิมข้าวมันไก่ด้วยเพราะว่าเราอยากพอเรามีแผนจะไปลองข้าวมันไก่ใช่ไหมล่ะ
หอม เออแล้วเจ้าหน้าที่น่ารักมากคือเหมือนเขาก็ถามว่าแบบว่า
ตำรวจ เออ มันสะกดยังไง you อะไรเงี้ย
แบบ เออสะกดยังไงเหมือนตอนแรกกูงงว่าเขาจะสะกดทำไมวะเขาก็ถามว่าแบบสะกดยังไงเดี๋ยวแบบว่าเขาจะไปลองบ้าง
เออ เออ
<laughs> นี่ก็แบบขำมากแบบ
คุณน้าคนข้างๆก็แบบโอ้ sounds good นะเราไม่ได้ไปแถวนั้นนะเราน่าควรจะไปลองได้นี่แล้วก็เลยบอกว่าเออ
เออ เออ
ไปลองค่ะ
เออ
มันอร่อยมันเยี่ยม
เออแบบเจ้าหน้าที่เขาก็น่ารักเขาก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ดูดุขนาดนั้น
เขาก็ยืนทรงตึงไปงั้นแหละนะแค่ก็ตอบตอบให้ตรงตรงกับข้อมูลที่เราได้มา
เออ ใช
ต้องใช้ความจำนิดนึงเพราะว่าอยู่ในนั้นอาจจะ blank blank สมองเบลอ
จริงอาจจะแบบตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าเราก็บางทีเราก็จำไม่ได้ว่าเอ๊ะเข้ามาอเมริกาล่าสุดคือวันที่เท่าไหร่แบบ exactly เพราะว่ามันหลายปีแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ถามประมาณนี้แล้วเขาก็จะมีป้ายข้างหลังบอกว่าแบบว่าเออถ้าใครเอาอาหารสดมาเอาสัตว์มีชีวิตมานั่นนี่อ่ะเขาบอกเออเราไม่มีคือถ้าเกิดว่าใครเอาแบบอาหารสดหรืออะไรพวกนี้เข้ามาคือต้องไป
เออใช่ใช่ใช่
declare ด้วยนะคะ คิดว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะต้องเป็นแบบพวกเกษตรกรหรือแบบขับ truck เข้ามาเอออะไรแบบนั้นเขาก็ต้องแบบไป
ใช่ใช่ใช่
declare ซึ่งเราอะไม่มีอาหารสดไม่มีอะไรเลยเออแล้วก็เขาก็ถามว่ามีจะแบบไปเจอญาติเจอเพื่อนอะไรที่อยู่ซีแอทเทิลหรือพอร์ตแลนด์ไหมเราก็บอกว่าเออไม่มีเพราะว่าเราอะก็ไม่มีจริงๆเราไม่มีคนรู้จักใช่
ไม่มีจริง ไม่มีคน
เอออะไรประมาณนั้นก็คือเป็นคำถามคล้ายๆกับตมที่สนามบินเนาะก็ไม่ยากเมื่อกี้เราเข้าไปตอนประมาณเจ็ดโมงเกือบแปดโมงนะคะออกมาเนี่ยแปดโมงครึ่งก็ประมาณยี่สิบนาทีเออประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที เหมือนไปช่วงเขาเปลี่ยนกะพอดีแล้วก็แบบว่าเขาก็มีพนักงานเยอะขึ้นอะไรเงี้ยตอนแรกมีแค่สองคนเองมั้ง
อืม ใช่ จริงตอนแรกเหมือนมีสองคนแล้วพอแปดโมงปุ๊บพนักงานก็เดินมาเต็มเลย
ก็ ไอ เก้าสี่ถ้าเกิดเป็น visitor เป็นคนไทยถ้าบินกลับประเทศไทยมัน cancel เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเรี่ยนที่นี่มี
ใช
study permit ก็จะอยู่ได้หกเดือน
โกงมาก คือเพราะว่าแนตเตียมี study permit แล้วเขาก็เมื่อกี้ตอนก่อนออกมาเขาก็จะให้ถ่ายรูปแล้วก็ปั๊มนิ้วใช่ไหมพอเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ย
ใช่ ไม่ต้องอีกแล้ว
คือพาสปอร์ตเราสองคนอ่ะเป็นแบบคือบินมา visit เฉยๆ มันก็จะ cancel ไปเลยตอนเราออก แต่ว่าของแนตเตียมันก็จะอยู่คือเอาง่ายๆว่าแนตเตียสามารถเข้ามาเที่ยวในอเมริกาได้อีกหกเดือนอะจนถึง April เดือนปีหน้า
ไม่ต้องผ่านอะไรแล้ว
เออโดยไม่ต้องแบบไม่ต้องตรวจใหม่แล้ว เออ เลิศเวอร์ ใครที่แบบเรียนอยู่ใน Canada อยู่แล้วก็ ก็เที่ยวต่อได้ค่ะ อีกหกเดือนดีอ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่พอร์ตแลนด์กันแล้วนะจ๊ะ ใครที่ขับรถนะคะ ต้องคอยดูด้วยนะทุกคน เพราะว่าหน่วยอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็น mile per hour แล้ว มันไม่ใช่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนที่ Canada แล้วนะ ยังดีที่รถคันนี้มันเปลี่ยนตรงหน้าปัดตรงนั้นได้ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนได้ทุกคันไหม
ข้างบนชอบสั้นกว่าข้างล่าง
ข้าวเช้าของเรา ชีสกับซาลามี่มา ว้าว ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พอร์ตแลนด์โอริกอนแล้วกำลังจะเข้าไปเช็คอินโรงแรม นี่ โรงแรมคือมี game room ไปอีกไหนขอพอสิอ๋อ
เออเป็น
เป็น feel แบบนั่ง chill เฮ้ย
มีเกมบอร์ด
มีบอร์ดเกม แล้วก็แบบมีเป็นโต๊ะพูลอะไรอย่างงี้นะคะ
ห้องนู้นห้องนี้
อ้าว
แสดงว่าห้องข้างล่างแน่เลย
แต่แตนโอเคอยู่ ห้องน้ำ
แต่ก็จะเบียดๆหน่อยก็นอนกิน
แสดงห้องน้ำก็โอเค
โอเค
เฮ้ย มีอ่างนะครับ ก็ใหญ่อยู่ กว้างขวางสะอาด
เมืองเงียบมาก ไม่มีใครเลยแก
จริง
มีแค่เราเหรอ งงมาก เมืองเงียบมากแบบว่าไม่มีคนเลยเนี่ย ดูดิทั้งถนนอะไม่มีคนเลยแบบคนหายไปไหนหมด
นี่ขนาดช้อปปิ้งเซ็นย่านช้อปปิ้งนะ
จริงอันนี้คือเป็นแบบย่านช้อปปิ้งแล้วอะความรู้นิดหน่อยนะคะ ก็คือใครที่มาแบบเที่ยวพอร์ตแลนด์โอริกอนรัฐนี้ไม่มี tax นะคะ แบบเผื่อใครอยากจะแบบแวะมาช้อปปิ้งมาอะไรอย่างเงี้ย คือที่เนี้ยไม่มี tax ที่นี่คือแบบ zero tax เลยนะจ๊ะ ทุกคนเราอยู่ใน Sephora แล้วคือแบบฮัลโหลหายไปไหนหมดครับ คือมันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ ทุกคนดูความว่างเปล่าทำไมมันว่างขนาดนี้มันไม่มีอะไรเลยแบบเฮ้ย
หาป้ายค่ะ
น้องเขา
อุ้ยเฮียวงบริษัท
น้องเขาได้แพนด้าราคาป้ายอะครับพี่ เออ ขิงเวอร์ แล้วบรรยากาศในไนกี้อะคิดดูช็อปมีสองชั้นนะทุกคน มันก็ยังเงียบขนาดเนี้ย งงเลยว่าคนไปไหนหมดครับ
นี่แต่ว่าไนกี้ใน downtown เลย
พี่ไปข้างๆเนาะ
น้อง
In an Uber to the airport, Terminal three, a couple carry-on bags.
นี่เหมือนกันเด๊ะ
สรุป
Ray, me, meet me and my brother, we flying down for the weekend. We got an Airbnb by the beach, have you been there? Came here to party, you speak.
นี่นะคะ ตรงนี้ข้างหน้าเราคือร้านหนังสือที่โด่งดังที่สุดในเมืองแล้ว ร้าน Powell's ก็คือเป็นร้านแบบ Independent Bookstore ที่ใหญ่ที่สุด แต่ว่าถามว่าเราอ่านหนังสือไหมคะ
Be friends and so parlez-vous.
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวมันไก่ร้านที่ดังที่สุดในพอร์ตแลนด์นะคะ ชื่อร้านว่าน้องข้าวมันไก่ ชื่อร้านเนี้ยในพอร์ตแลนด์คือทุกคนจะรู้จัก
To recruit for the party crew, the names J J Co-star is Bruce, and we love it.
ทุกคนมันใหญ่มากดีนะสั่งมาแค่สองเพราะว่าพนักงานคือแบบว่าสองจานพิเศษก็คือสามารถกินได้สามคนแล้ว มันใหญ่มากทุกคนอะให้ดูเทียบกับมือ ขอบคุณครับ เย้ชา Thai ครับ งงมากมันยังไม่พอเหรอข้าวขาหมูครับเฮ้ยแล้วใหญ่มาก
When you got your hands in mine, oh, you and
Fit check นี่เออ เออรองเท้าใหม่ว่ะ Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันที่สองในการอยู่ที่พอร์ตแลนด์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปหาอะไรกินตอนเช้ากันนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป Seattle แล้ววันนี้ Let's go ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแถวแถวร้านโดนัทแล้วทุกคน แล้วก็แบบจะบอกว่าแถวคือเหมือนเป็นย่าน resident area แล้วแบบบ้านน่ารักทุกหลังเลย แล้วก็จะบอกว่าคนเยอะมาก ช่วงเวลานี้คือเด็กไปโรงเรียนใช่ปะคือเรารู้แล้วว่าทำไมในเมืองมันเงียบอะเพราะว่าคนอะเหมือนแบบไม่อยู่ใน downtown กันเว้ย อยู่แบบข้างนอกเมืองกัน คือเนี่ยเราขับออกมาประมาณ สิบห้า นาทีอะแล้วแบบแถวนี้คือรู้สึกว่าเออ อันนี้สีเป็นเมืองแบบคนเยอะหน่อย เพราะเมื่อวานตอนที่เดินใน downtown คือแบบมันหลอนหน้าทุกคนเหมือนเดินอยู่ในเมืองซอมบี้มันไม่มีคนเลยอะแต่อันนี้คือแบบว่าเออชีวิตชีวามากขึ้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปกินโดนัทกัน นี่เลยครับ
I'm sick of daydreaming, I just want the feeling of you in my bed. Of you in my bed. I'm down to just waste time right below your waistline. Want you by my head. Want you by my head. I'm done with all this FaceTime, need some.
ทุกคนก็คือแบบเมื่อกี้เราอะสั่งโดนัทใช่ป่ะแล้วเราอะสั่งไปแค่ หก ชิ้น ก็คือกะจะแบ่งกันคนละสองนัตตี้เดินไปเอา แล้วเขาว่าเอามา สิบสอง ชิ้นเว้ยเราก็แบบทำไม สิบสอง ล่ะ นี่แล้วนี่ก็เลยเดินไปถามเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยแบบเราอะให้อยู่แบบ special ไม่ต้องกดดันนะ แบบว่ามีกล่อง take away ให้เราก็แบบแกแบบเขาน่ารักมากเขาให้เราฟรีอะอีก หก ชิ้นนะคือมันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวลองชิมกันว่าอร่อยไหมนะคะ
มึงมัน salted caramel จริงๆอ่ะ
เออ มันคือแบบมันมันคือแบบความเค็มอะแล้วความคาราเมลเลยอะแบบทอฟฟี่เลยอะอร่อยฮะ
กูว่ามึงชอบอ่ะ
I'm sick of daydreaming, I just want the feeling of you in my bed. Of you in my bed. Can't
ทุกคน อันนี้อร่อยโคตรโคตรขอ recommend รสนี้ อันนี้เป็น
Candy bacon maple
อร่อยโคตรโคตรมันเป็น
อร่อยมาก
feeling เหมือนเรากินวาฟเฟิลกับกรอบแล้วมีแบบเบคอนแผ่นยาวๆข้างบน แล้วก็แบบราด maple syrup
Existence.
อย่างนี้เลย
Fill my head with some clouds, baby. Fill my brain with some ecstasy. I'm sick of daydreaming, I just want the feeling of you in my bed. Of you in my bed. I'm down to just waste time right below your waistline. Want you by my head. Want you by my head.
เช็คอินห้องของเราในคืนนี้ โอ้ เป็น Moxy style จริงๆ แบบว่าห้องน้ำคือเหมือนกันทุกประเทศ แล้วก็ห้องนอนอุ้ยแต่ห้องนอนแบบวิวเมืองเลยนะ ห้องนอนก็คือคืนนี้เราต้องนอนเบียดกันอยู่บนเตียงนี้สามคนนะคะ ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราอยู่ Seattle แล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ไปเช็คอินโรงแรมมาเรียบร้อย คืนนี้เรานอนกันที่ Moxy นะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังมาเอารถ คือโรงแรมเนี้ยมันจะไม่มีที่จอดรถอะทุกคน แต่ว่าข้างๆโรงแรมมันจะมีตึกจอดรถ แล้วในเมืองก็จะมีที่เป็นตึกจอดรถอะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตรง front เขาก็บอกว่าเนี้ยจอดฟรีด้วยนะคะ ก็เลยเออโอเคหน่อยแบบไม่ต้องเสียค่าจอด ใครที่แบบเช่ารถมาเหมือนเราจะหาที่จอดก็ดูเช็คด้วยนะทุกคน เพราะว่าบางทีมันฟรีแบบมีเป็นช่วงเวลาของ Seattle มันจะมีแอปแอปหนึ่งที่เป็นแบบดูที่จอดรถนะคะ rate ที่จอดรถข้างโรงแรม ซึ่งจริงๆอะถ้าเกิดว่าวันธรรมดาเข้าหลังสี่โมง แล้วก็ออกตอนเวลาเนี้ยมันก็จะฟรีนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ฟรี แต่ว่าเมื่อกี้เราเข้ามาตอนบ่ายสามนะ เราก็เลยโดนชาร์จไปสามดอล <laughs>
You show up at my door with some coffee and croissants. Went to my favorite store, 'cause you could tell it's what I want. I can't
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Pike Place Market เดี๋ยวเราจะไปกิน Pike Place Chowder กันก่อนเลยเพราะว่าเราหิวมาก
more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that.
นี่มาแล้วอันนี้เป็นซุป chowder นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ shrimp roll แล้วก็อันนี้เป็น
Shrimp roll smoked salmon แต่ว่านี่เป็น special
smoked salmon ใช่ อันนี้เป็นแบบของ today เมนู น่ากินมาก
You say I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like a screenplay in a movie storyline, but I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe.
กินเสร็จอย่างว่องไวครับ เป็นไง อร่อยไหม
ใช่ได้
สำหรับเราคือแบบเป็น clam chowder ที่อร่อยมาก จริงๆ รอคิวไม่ได้นานขนาดนะทุกคนประมาณ สิบห้า นาทีก็คือได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงตลาดไปดูว่ามันมีอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะข้างหน้าเราก็คือ Starbucks สาขาแรกของโลก ก็คืออยู่ที่นี่นั่นเองที่ Seattle นะคะ ไม่น่าจะได้เข้าไปมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูก่อนละกัน Oh my god lobster ตัวละแปดสิบ พอเดินลงบันไดมาข้างล่างนะคะ เราก็จะมาโผล่ตรงกำวอเอลทุกคนมันก็อิ่วอยู่นะ บางทีอ่ะ คือมันแบบเยอะไปหมดเลยอ่ะ แม่ไม่ได้ สีหน้าทุกคนคือแบบ <laughs>
Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day.
อุ๊ยน่ารักมากเลย อ่ะ
Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops tap dancing on the roof. It's like they're calling out, don't lose your youth, 'cause I could stay inside and type away inside. Oh, make today just a little less mundane. Oh,
น่ารัก มากเลย
I could stay inside and
I've been thinking about good times. So tell me all your worst lies. I believe them if I try.
ว้า ว
For the sake of time, Just give me high.
ใหญ่มาก
I've been thinking about.
I said, don't blow my high. I'm on that carpet ride. I've been swerving, I've been surfing to my magic side. I was in that magic city, going fifty fifty. I bet it all up on that red and they got real shifty. Pity, pity. It's a petty crime. You see how
Good morning day สุดท้ายที่ Seattle นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปแบบพวกที่ที่เรายังไม่ได้เก็บเมื่อวานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะขับรถกลับ Vancouver กันแล้ว ตอนนี้อากาศก็แบบเย็นๆ สิบสอง ให้ดูoutfit วันนี้ ไปเอารถก่อนจ้ะ ทางคือแบบแม่ ถนน ใครขับรถไม่แข็งก็คือผ่านไปนะคะ Seattle นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ตรง Pike Place Market เราจะเดินไปที่สตาร์บัคกัน เมื่อกี้แอบเห็นว่าแบบมีคิวมาต่อแล้ว คือตอนนี้เก้าโมงเช้าทุกคน เหมือนยังไม่ตื่นอะแต่ว่าแบบมีคนมาต่อคิวสตาร์บัคแล้วแม่ อ๋อ ถ้าเกิดใครที่ขับรถมาจะมาจอดรถอะจริง ๆ ที่จอดรถตรง Pike Place ตรงเนี้ยราคาแค่ สี่ ชั่วโมง สี่ ดอลนะ เออ ราคาดีมาก แต่ว่าก็อาจจะรถติดนิดหน่อย ก็ลองดูเอาเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมาช่วงที่แบบบ่ายๆแล้วคนเยอะอะไรเงี้ย ที่จอดอาจจะหายากนิดนึง โอเค เดี๋ยวเดินไปสตาร์บัคก่อน ความยาวของแถวนะคะ
เจปิดได้เลยเพื่อน
ใกล้ความจริงแล้วทุกคน ตอนนี้ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็อยู่คิวที่ สาม เอาจริงว่าถ้าแบบไม่ได้จะไปซื้อ merchandise ในร้านนะ ก็คือไม่ต่อนะ เพราะว่าสตาร์บัคไปซื้อตรงอื่นก็ได้
Don't worry, we've got thousands of things in there. A couple of things we've got, we've sold out of, but we have a supply chain problem. Yeah, yeah, we're gonna, actually, we should just pass that down.
อ่า บางอัน มันหมดไปแล้วนี่มีข้าง
There's two sides.
thank you
Everybody thank you for
นี่ อุ้ยแต่แก้วเย็นยังมีอยู่นะ แก้วเย็นยังเออ
Yes.
Rainbow woman strutting down the street, swinging it, the rhythm in the feet, going.
ใช่ คือจะเข้ามาซื้อ merchandise นั่นแหละจริงๆแล้ว แล้วก็มีแก้วใหญ่อีกแก้วหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปแกะที่บ้าน
And the sunshine in her pocket, bad vibe, she kill 'em like a good time villain, cause she makes you feel alright. She's high, red hot.
ทุกคน
กูว่าไปสตาร์บัค
คือแบบร้าน Piroshki อันนี้นะคะ มันจะเป็นแบบเบเกอรี่ ซึ่งแบบมีเบเกอรี่ทั้งของคาวของหวาน ซึ่งแบบน่ากินมากแล้วร้านเนี้ยดังมากแล้วดูแถว แม่เจ้า ยาวพอๆกับสตาร์บัคอดกินแล้วหนึ่ง เมื่อวานไม่เห็นมีคิวเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Space Needle นะคะทุกคน มันจะเป็นแบบเป็น tower ที่สามารถแบบขึ้นไปดูวิวได้ แต่จริงๆเรากะว่าจะมาถ่ายแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ แบบไม่เข้าไปข้างใน ซึ่งที่จอดรถตรง Space Needle ก็คือมีแค่วาเล่เท่านั้น แล้วก็ชั่วโมงละ สิบแปด เหรียญนะคะ คือแบบแพงมาก แพงแบบอ๋อ คือตอนแรกเลี้ยวเข้ามาแล้วก็เห็นมันเขียนว่าแบบ no self parking แล้วก็แบบชั่วโมงละ สิบแปด นี่ก็เลยแบบอาละถอยค่ะ ก็เลยวนออกมานะคะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีเป็น public parking อยู่ก็ราคาประมาณชั่วโมงละสิบสอง
สิบสองเหมือนกัน
เออ ก็แพงอยู่ดี แต่ว่าก็ดีกว่า สิบแปด ก็เลยเออไปจอดตรงนั้นนะคะ คือถ้าที่จอดรถตามแบบสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยมีที่ไหนถูกนะทุกคนก็ลองเช็คเช็คเอา เพราะว่าจริงๆใน Seattle มันจะมีแอปให้เช็คได้นะคะว่า parking ในเมืองแบบที่เป็น public แบบเนี้ยมีที่ไหนบ้างเออแต่ว่าอันนี้เราก็เอาสะดวกเพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามพอดีค่ะจริงๆอ่ะถ้าจะขึ้นไปข้างบนอ่ะน่าจะต้องซื้อ ticket นะคิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ขึ้นนะคะเรามาถ่ายรูปเฉยๆ
I want you to know how I feel. Though I may say it, I just think that I might have to spell it out
น่ารักมาก มี ornament ตรงนี้ด้วยนะทุกคน
for you. So
ดูความยิ่งใหญ่ของ
listen here.
ornament ที่นี่ เออ
I want this all to be crystal clear.
เอาสิ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
Oh, I care about you more than a lot. This feeling I feel is felt deep in my heart. And by chance, if you feel just a bit of the same, then come over, baby, stop playing this game.
ตรงข้างหลังเรามันจะเหมือนเป็นแบบโรง ไอแม็กซ์ อะทุกคนตรงนี้ นี่ ซึ่งตั๋วเข้าประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบอะก็แพงอยู่นะคะ แต่ว่าคือเราไม่ได้กลับมาดูอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีเวลา มันน่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่ ข้างในคิดว่าน่าจะเป็นแนวแบบว่าดูแบบหนังวิทยาศาสตร์ที่โรงทีดีอะไรประมาณนั้นนะคะ สรุปนะคะ ค่าจอดรถเมื่อกี้โดนไป ยี่สิบ เหรียญแม่แพงมาก ลืมดูว่ามันเป็น weekend แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ ตอนแรกเราไปสแกนจ่ายแล้วก็งงว่าทำไมมันถึงเป็น ยี่สิบ <laughs> เศร้าอืมเช็คราคาดีๆนะทุกคนแบบว่า weekend กับวันธรรมดามันอาจจะไม่ใช่ราคาเดียวกัน
อ่านไปไม่ครบถ้วน
จริงเราอ่านไปไม่ครบเราแบบโดนหลอก โดนหลอกด้วยตัวเอง <laughs> เศร้า ยี่สิบ เหรียญแน่แม่ จอดไป สี่สิบ นาที
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมากินข้าวเที่ยงกันนะคะ
어젯밤에 내가 잘못했어. 이제 그만 나를 용서해줘. 앞으로 더 잘할게 라고 약속해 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 baby oh. 나는 어제 내가 잘못한 거 눈을 뜨고 드디어 깨달았네 baby. 왜 넌 너만 보면 감이 자꾸 투정을 부리게 돼. Boy, what do I do? 띠꺼운 말투 이쁜 얼굴은 찌뿌둥해지네. 집에 와서 내 화를 너에게. Nothing like your smile in the morning.
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ Gas Work Park นะคะ เราขับรถมาข้างหน้าก็มีที่จอดแบบ Public อยู่นะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ขับรถมาก็คิดว่าน่าจะมีบัสมาถึงข้างหน้าพอดีนะคะ ตรงนี้จริงๆ ถ้าวันไหนที่แบบอากาศดีฟ้าใสอะน่าจะวิวสวยมากเลย เพราะมันเป็นแบบเนี่ยเป็นเนินทุ่งหญ้าแบบนี้นะ
I don't wanna let you down. It's the only thing I think about every morning. You know my life ain't figured out, but I promise if you stick around, it'll never get boring. We'll spend nights, cheap red wine, look at flats even though we can't afford 'em.
ก็คือ peak มากเพราะว่าเราอะลืมเช็ควันเปิดปิด library คือจริงๆเมื่อกี้เราวนเข้าไปใน University of Washington แล้ว แล้วก็มันจะมี library หนึ่งที่แบบเป็น feel แบบแฮร์รี่พอตเตอร์เดินในฮอกวอตส์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเข้าไปถ่ายรูป แต่ว่าลืมเช็ควันค่ะ สรุปว่ามันปิดวันนี้ ซึ่งวันนี้คือวันเสาร์ ก็คือ library ปิดทุกวันเสาร์ค่ะ จบศูนย์ แล้วก็เมื่อกี้คือในมหาลัยคือเหมือนแบบเป็นวัน game day น่าจะแบบมีแข่งอะไรสักอย่างคนเยอะมาก ก็ใครที่จะมาถ่ายรูปก็คือเช็ควันเปิดด้วยนะคะ คือมันเปิดทุกวันนั่นแหละ แต่ว่ามันปิดวันเสาร์ไง แล้วเราวันนี้คือวันเสาร์ แล้วก็เมื่อกี้ไปส่งแนตตี้ที่สนามบินมาเผื่อมีใครสงสัยว่าทำไมไม่นั่งรถกลับพร้อมกัน เหมือนวีซ่าของแนทอะมันหมดวันที่เนี้ยตอนที่เราแบบขับข้ามมาแล้วมาพอดีนะคะ แต่ว่าคือ study permit อะยังไม่หมด แต่ทีเนี้ยคือมันจะขับเข้าทางรถยนต์ไม่ได้ เออ ก็เลยจะต้องบินกลับจากซีแอทเทิลนะคะ มาลง Vancouver ก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปรับแนตตี้ที่สนามบินที่แวนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวระหว่างทางออกจากซีแอทเทิลไป Vancouver เนี่ยมันจะมี premium outlet ของที่เมืองนี้ ก็เดี๋ยวเราจะแวะเผื่อมีอะไรให้แบบซื้อนิดหน่อย
ถึง outlet แล้วนะคะ คนเยอะมาก
No one to hold when I sleep. Put me out on our couch, lonely in the doghouse. Feel like we're stuck on a leash. Barely left the ground floor. I should be getting out more. The way that things are going, all the cracks are starting.